ลืมสอนให้เรา ที่ดาวส่งนายร้อยบาทบาทมาในเบา ส่วนตัวเราราชภัฏชัยภูมิ น้ำตาคู่หน่อยน้ำตาคู่หน่อยย่อยยศยศ
ยศยศ
อยากจะมีรถปิกอัพกับเลือคือ
ปีป่ะเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามาเบอร์
เบิ่งเอาเด้อ
อยากจะโก้เกินสากรพอรู้จุด
ช่วยด้วย
อยากจะโก้เกินสากรพอรู้จุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชักชักชักเอา ว่าเป็นแม่โป้หรอบอก
หมอยา
ที่แรกก็อยากเป็นอยู่ มาโยมเพื่อคืนเพื่อเกินขออยู่คนละสันกันแล้วกัน
เฮ้ย
สู้เขาจ้า
เขามีรถรับส่ง ชอบยกลืมสอนให้เราอ้อ เขามีรถบาอูดาว ส่งได้ร้อยบาทมามาให้เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพ่อกับเธอ น้ำตากูหน่อยน้ำตากูหน่อยเยอะเยอะ อยากจะมีรถรับปิกอัพกับเลือกคือ มอเตอร์ไซค์หักมอเตอร์ไซค์หักเข้ามาเบอร์
ห่างบดห่างเขาห่างบด
อยากจะโคเกอสากรคนรู้ยน อยากจะโคเฮ้ย คนรู้ยน
รุ่นนี้โมเมนต์มอไซค์ห่างแล้วล่ะ
โอ้ย
ห่างหมอลำห่าง มาเบิ่งเอาเด้อพ่อจะโก้เด้อ
พอผู้ใหญ่เตรียมไม่กระดาษในเด้อพอพอผู้ใหญ่
แป้งเจ้าเสียกไว้แล้วนะพ่อนาเด้อ เชิญเชิญ ชัวชัวจักบาทนะครับใครปรบมือขอให้รวยขอให้รวยไปปรบมือให้มาล่ำมานี่ถึงเลขสามตัวตัวงวดสีมาครับสมัยสมัยแห้งเนี่ยจักหน่อย ไปนั่งพักผ่อนกินเหล้ามนต์นะผู้ลงรับดับขัน นะครับในค่ำคืนนี้เป็นงานอุปสมบทนะครับบางช่วงบ่ายแห่นาคกันไปแล้ววันนี้นะครับในช่วงกลางค่ำกลางคืนมีมาลองมาล่ำมาเสพสลองสันในงานเป็นช่วง
เอาเรียนเสื้อยังคือเถ่าไว้เนี่ย
เอา
เอาคือว่าฉัน
อย่า อย่าว่าเถา
อย่าว่าแม่
ขาครับมึงยังครับเอาเด้อ
วันนี้นะครับเรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับผู้เป็นป้า พร้อมด้วยคุณแม่จบุญส่งบุญ บุญค่ำผู้เป็นลุงเป็นป่า พร้อมด้วยคุณพ่อวิสวัยนะครับสะสงครามผู้เป็นหน้าเนาะพร้อมด้วยพ่อวีระพล คุณแม่ประพัฒสอนบุญค่ำนะครับผู้เป็นหน้า พร้อมด้วยคุณพ่อสวัยคุณแม่นะครับไพรสวรรค์นะไพศาลนะครับบุญค่ำผู้เป็นหน้าพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องเบิร์ดสกุลสกคนในช่วงนี้เบิ่งเอากันได้เจ้าภาพเด้อบันไดสูงอยากขึ้นยากแน่จักหน่อยนะครับในช่วงนี้นะครับขออนุญาตเข้าสู่ช่องพิธีการสักครู่เดียวข้อมูลคำเตือนอยู่น้ำกันยาวๆหอดตีสองอย่าเฝ้าไปใส่ครับพี่น้อง
ค่ะ อ่ามื้อนี้เป็นงานอุปสมบทนะคะ ของนายอุเทนปการนังนะคะและก็อุทิศส่วนบุญสุกุศลหา ในเวลาเดียวกันคือคุณพ่อสมบูรณ์บุญคำและก็คุณพ่อสำราญบุญคำคุณแม่บุญมาบุญคำผู้ไหวชนผู้ลวงลับดับขันไปแล้วมื้อนี้เหลือแต่ห้อยตีนห้อยมือห้อยหักห้อยอะไรนะคะ คุณงามความดีของคุณพ่อคุณแม่ได้สร้างก่อกองบุญไว้ให้อ่าสร้างไว้ห้อยตีนห้อยมือไว้ให้ลูกให้หลาน ระลึกนึกถึงผู้ไหว้ชนไปแล้ว อาทูบดอกหนึ่งเสียบลงไปในเขาเลยเด้อพี่เด้อ เทียนกระปักไปลงในพระเขาขันหาวมาบาจา สองบะแมนล่ำสอดเจงมื่อนี้บ่ได้ล่ำเลืองต่อก่อนเด้อแม่เด้อขออนุญาตทำความเข้าใจ อ่าคุณแม่นั่งมองนั้นได้เลยจ้า มาหมอล่ำสิบห้านั่งแบบที่นี่ ผู้นั่งไหวก็นั่งนั่งบ่ไหวก็บ่เป็นหยัง อ่าพนมมือ อ่าบุญคำแล้วก็คุณพ่อสำราญบุญคำ คุณแม่บุญมาบุญคำมือนี้นะคะ ให้มารับกองบุญกองกุศลกินข้าวกินปลาเอิ้นซื้อดังๆเด้อแม่เด้อ